นะเพราะฉะนั้น OI ใหม่ก็จะมี 7 15 แล้วก็ 10 แล้วก็ 8 นะครับ เพราะฉะนั้น EI ก็ต้องยุบรวมตาม OI นะครับ EI ยุบรวมตาม OI เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ EI ใหม่ อันนี้ก็เท่าไหร่ครับ 0.5 บวก 2.1 บวก 5.9 ได้ 8.5 นี่เหมือนเดิม 10.3 10.7 นะครับ อันนี้ก็ 7 บวก 3.5 ได้ 10.5 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ OI ใหม่กับ EI ใหม่แล้วนะครับ เราก็เอาสมการ chi square มานะครับ สมการ chi square มา จำได้ไหมครับสมการนี้ เคยเขียนให้ดูครั้งละนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะคำนวณ chi square ได้คือ นะครับ OI ใหม่คือ 7 ลบ EI ใหม่คือ 8.5 อันนี้ของชั้นแรกนะครับ ของชั้นแรก บวก OI ใหม่ของชั้นที่2นะครับ ลบ EI ใหม่ของชั้นที่2บวก ชั้นที่3บวก ชั้นที่4โอเคนะครับ นะเพราะฉะนั้นมีอยู่4ชั้นพอกรุ๊ปรวมแล้วเหลือ4ชั้นนั้นก็เป็น4พจน์ เพราะฉะนั้น chi square ที่คำนวณได้ก็เท่ากับ 3.05 นะครับ อันนี้คือที่คำนวณได้ คราวนี้ เราต้องไปเปิดตารางนะครับ เปิดตาราง chi square เพื่อจะมาเทียบกับค่าที่เราคำนวณได้นะครับ ก็คือในค่าตารางเนี่ย 0.05 นะครับ เนื่องจากเรากรุ๊ปรวมแล้วเหลือ 4 ชั้นนะ 4 พจน์ก็คือเหลือ 4 ชั้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ4ลบ1เหลือ 3 นะครับ แล้วก็เปิดตาราง chi square ว่า 0.05 เนี่ย ถ้าองศาเสรีเท่ากับ 3 เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นะครับ 0.05 นะครับ 0.05 องศาเสรีเท่ากับ 3 ได้ 7.815 ครับ นะ 7.815 เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเปิดตารางแล้วได้ เท่ากับ 7.815 นะครับ นะอันนี้เปิดตารางได้ 7.815 เป็นไง นะครับเป็นไงค่าที่คำนวณได้คือ 3.05 ค่าที่เปิดตารางคือ 7.815 เป็นไงครับ ที่คำนวณได้เป็นไง น้อยกว่าใช่ป่ะ ที่คำนวณได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นน้อยกว่าก็แปลว่าอะไร แปลว่ายอมรับ H0 นะครับน้อยกว่า แปลว่ายอมรับ H0 เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นทำไมครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ มีค่าเฉลี่ย 3.5 ปีแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.7 ปี จริง นะครับตอบ เพราะยอมรับ H0 นะครับนะยอมรับ H0 ก็คือแบตเตอรี่มีค่าเฉลี่ย 3.5 ปีและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.7 ปีจริงนะครับนะ 0.7 ปีจริง อันนี้ก็คือตัวอย่างของการ ทดสอบความพอดีนะครับอันนี้คือตัวอย่างของการทดสอบความพอดี นะ ถัดไปนะครับการทดสอบความเป็นอิสระนะ การทดสอบ ความเป็น อิสระ นะครับ การทดสอบความเป็นอิสระ เราลองดูตัวอย่างก่อนเลยนะครับแล้วเราจะได้ทำความเข้าใจกับตัวอย่างได้นะครับ นะก็มีอะไรบ้างนะครับมี ต่ำ กลางแล้วก็สูงนะครับ low medium high นะ แล้วก็มีเห็นด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วย นะ ครับ สมมุติว่าอันนี้ให้เป็น F อันนี้ให้เป็น A กันนะครับนะ แล้วก็182 213 203นะครับอันนี้เป็น OI นะ154 138 110นะครับ OI คราวนี้อันนี้ EI ครับ EI 200.9 นะครับ 200.9 แล้วก็ 209.9 187.2 นะครับ 135.1 141.1 125.8 นะครับ โจทย์มีเท่านี้นะครับนะโจทย์มีเท่านี้ นะก็มีแยกออกเป็นต่ำกลางสูงนะครับแล้วก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มี OI กับ EI OI ก็ตัวสีดำนะครับ EI ตัวสีแดง คราวนี้อาจารย์ก็รวมนะครับรวมค่าก่อนอันนี้ได้598นะครับ อันนี้รวมแล้วได้402นะ รวมฝั่งนี้บ้างนะครับรวมฝั่งนี้ ได้336 351 313นะครับเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดเลยนะได้ 1,000 พอดี นะครับ 1,000 พอดี เพราะฉะนั้น นะครับเรารวมค่าทั้งแนวตั้งแนวนอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็จะหาความน่าจะเป็นของ L ก่อน PL ก็เท่ากับอะไร PL อันนี้ใช่ไหม336ส่วน 1,000 นะครับ PM ก็นี้351ส่วน 1,000 นะครับ PH นี้ ใช่ไหม PH 313ส่วน 1,000 นะครับ เสร็จแล้ว PF คือตัวนี้ครับ598นะ PF 598ส่วน 1,000 PA ตัวนี้นะครับ A 402ส่วน 1,000 นะครับ อันนี้เราหาความน่าจะเป็นไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับ เราจะดูว่าการทดสอบความเป็นอิสระนะครับนะ PL intersection F นะครับก็คือ PL คูณ PF นะครับ PL คูณ PF ก็ได้เท่าไหร่ PL คือ336ส่วน 1,000 คูณกับ PF เท่าไหร่598ส่วน 1,000 นะครับ นะ PL intersection F เท่ากับ PL คูณ PF นะครับ PL คือ336ส่วน 1,000 คูณกับ PF 598ส่วน 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่า E เท่ากับ นะครับ336นะครับ ส่วน 1,000 คูณ598ส่วน 1,000 แล้วก็คูณด้วย 1,000 1,000 ในที่นี้ก็คือ n นั่นเองนะครับก็คือ n ก็จะได้เพราะฉะนั้นได้ e เท่ากับ 200.9 นะครับหลังจากที่คูณแล้วนะ คูณแล้วได้ 200.9 นะครับ คราวนี้ลองหาอีกตัวหนึ่งคือ PH intersection A นะครับก็คือ PH คูณ PA ซึ่ง PH ก็เท่ากับ313ส่วน 1,000 คูณกับ PA คือ402ส่วน 1,000 นะครับ อันนี้ PH intersection A นะครับ พอคูณกันเสร็จแล้วเพราะฉะนั้น หาค่า E ได้ก็เท่ากับ313ส่วน 1,000 นะครับ คูณด้วย402ส่วน 1,000 คูณด้วย 1,000 อันนี้คือ n นะครับ คูณมาแล้วได้ 125.8 นะครับ เพราะฉะนั้น E ที่เราได้เนี่ยนะครับ ก็มาจากแบบนี้นะครับ มาจากแบบนี้ นะครับ E ที่เราได้มาจากแบบนี้ก็คือ จากตอนต้นเนี่ยนะครับ ตอนต้นเนี่ย โจทย์เนี่ยนะครับ เขาให้มา ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็รวมเราก็หา PL